เรามาติดตามเรื่องที่เราเคยยื่นไว้เมื่อวันที่ 28 ว่าแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราแสดงเจตจำนงว่าอยากจะให้กสทช.และก็ส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลแน่นอนว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเกี่ยวข้องไม่ได้เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารจัดการประเทศควรที่จะเล็งเห็นถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญและควรที่จะร่วมกัน นะปกป้องทรัพย์สมบัติชาติชิ้นนี้เอาไว้
กิจการดาวเทียมวันนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเหมือนเดิมเราก็จะยากจนเหมือนเดิมแล้วรัฐบาลก็จะมาอ้างว่าเราคือคนที่ซื่อคนที่ไม่รู้อะไรเลยแต่วันนี้เราตื่นแล้วเรากำลังจะเรียกร้องรัฐบาลเพื่อความชอบธรรมของประชาชนชาวไทยทุกคน
เมื่อดาวเทียมหมดสัญญาสัมปทานลงก็มองถึงอนาคตข้างหน้าก็มองถึงความมั่งคั่งของตัวเองข้างหน้าว่าเขาจะได้ประโยชน์จากการเป็นเจ้าของดาวเทียมและเป็นเจ้าของวงโคจรดาวเทียมยังไงวันนี้เขาจึงหาช่องทางหาโอกาสในการที่จะเอาดาวเทียมในไว้ในกรรมสิทธิ์ของตัวเองใช่หรือเปล่าพี่น้องรัฐควรทำหน้าที่เอาวงโคจรดาวเทียมและดาวเทียมนี้มาบริหารจัดการเองใช่หรือเปล่าทำไมรัฐคิดแบบนั้นทำไมรัฐทำแบบนั้นทำไมเราไม่เอาวงโคจรดาวเทียมหรือดาวเทียมมาดำเนินการเองแล้วให้หน่วยงานของรัฐนี้ใช้บริการฟรีใช่หรือเปล่า
นี่คือสมบัติชาติชิ้นสำคัญที่ประชาชนมองไม่เห็นเราเสียเวลารอคอยมาแล้ว30 ปีโดยที่ถูกผู้ยี่ผู้ยำผมเชื่อว่าวันนี้เราคงจะมีหนังสือแถลงการร่วมอีกหนึ่งฉบับที่จะตอกย้ำไปยังกสทช.ให้รับทราบ และผมเชื่อว่าสัญญาณนี้น่าไปถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมเคยบอกอยู่เสมอนะเมื่อก่อนนี้ ผมปกป้องพวกท่านตลอดนะ เพราะก่อนหน้านี้ท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ดี แต่ช่วงหลังมานี้ผมบอกตรงๆเลยว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันบานมากเกินไปทุจริตคอร์รัปชันแม้กระทั่งดาวเทียมที่มันหมดอายุสัญญาสัมปทานแล้วท่านก็ยังทำเอื้อให้กับ นายทุนอีกเราเข้าใจว่าพวกท่านเข้ามาทุกอย่างจะดีขึ้น แม้ท่านไม่ได้ปู้ยี่ปู้ยำเองแต่ท่านก็ไปประเคนให้นายทุนผมเชื่อว่าคนไทยไม่ยอมครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี